วันนี้เราจะมาดูวิธีการตัดพื้นหลังรูปภาพการ์ตูนแบบนี้ง่ายๆใน Canva กันนะคะ เราจะใช้วิธีนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ Canva Pro นะคะ อันดับแรกเข้ามาที่ Canva แล้วเราก็เปิดงานของเราขึ้นมา อัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการจะตัดนั้นมานะคะ แล้วก็คลิกไปที่รูป จากนั้นมาที่ Edit Image ค่ะ พอ Edit Image แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาเลือกปุ่มนี้ค่ะ สีเหลืองๆ เห็นไหมคะ Magic Grab ก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วนะ ระบบเขาก็จะทำงานให้เราโดยที่เราเอามือไปจิ้มที่ตุ๊กตาที่เราต้องการนะคะ หรือชิ้นงานที่เราต้องการที่จะตัดนั่นแหละค่ะ สมมติว่าหนุ่มพูนจิ้มตัวนี้นะหนุ่มพูนจิ้มตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาจิ้มที่คำว่า grab โอเค รอสักครู่ รอสักครู่แล้วเขาก็จะตัดตัวการ์ตูนออกมาให้เรา นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวบวกหน้าใหม่ขึ้นไป เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราตัดตัวนี้เห็นไหมคะ นี่เลยเราลากการ์ตูนตัวนี้ออกมาแบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะ น่ารักไหม นี่การ์ตูนตัวนี้นะคะ หนุ่มพูนก็ใช้ AI สร้างนะคะ แล้วก็มาทำแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปผลิตชิ้นงานเราต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์และทำให้หลายๆ คนได้รับไอเดียแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ